คลิปนี้เราไปกันที่จังหวัด นครราชสีมาโคราชนะฮะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลายสิบปีแล้ว ตอนนั้นผมไปถ่ายหนัง เรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอด ของคุณอาวิจิตรคุณาวุฒินะฮะไฟสตาร์ เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า30ปีได้นะครับ เราไปถ่ายกันที่โคราชนะฮะ ตอนนั้นสภาพอากาศเนี่ยร้อนนะฮะร้อนมากๆเลย ลุงวิจิตรเนี่ยถ่ายหนัง อาทิตย์หนึ่งเนี่ย ถ่าย4วัน แล้วจะหยุดให้พวกเราเนี่ยพักผ่อน3วันนะครับ ถ่ายคือ2วันเว้นวัน2วันเว้นวัน ผมก็มีโอกาส นั่งรถ2แถว เข้าไปในตัวเมืองโคราชนะฮะ แม่ค้าโคราชเนี่ยเขาบอกผมว่า ประตูชัยชุมพลนะฮะประตูเมืองประตูเป็นประตูหลักของโคราชเนี่ย มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าใครได้ลอดประตูเนี่ย <coughs> ชีวิตจะพบความเป็นสิริมงคล โอเค เราเป็นคนที่มีความเคารพ ในย่าโมอยู่แล้ว ผมก็เดินลอดไปนะฮะ ตอนนั้นนึกยังไงไม่รู้ผมเดินลอดแบบ3ครั้งเลยอ่ะนะ3ครั้งเลย ก็เล่าให้แม่ค้าฟังบอกผมไปลอดประตูชัยชุมพลมาแล้วรู้สึกดีจังเลย ผมรอด3ครั้งเลย แม่ค้าก็ทำท่าตกใจ ตายแล้วไปลอด3ครั้งรู้ไหมประตูนี้มีอาถรรพ์ เราก็ถามอาถรรพ์อะไรครับป้า จะได้เมียเป็นคนโคราชนะ ตอนนั้นเราคิดในใจ โคราชเนี่ยตอนนั้นผมก็ ใช้มอเตอร์ไซค์เก่าๆอ่ะแล้วโคราชมันห่างจากกรุงเทพเกือบ300กิโล ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆมาเนี่ยเครื่องแม่งก็หลุดชิบหายไปวอดหมดอะ เราก็คิดว่าไม่มีทางอะที่จะ มาโคราช มาครั้งเนี้ยครั้งสุดท้ายในชีวิต อย่ากันนั้นเลย ไปท้าทายความศักดิ์สิทธิ์ของประตูนี้ผมรอดอีก3ครั้งอ่ะ เป็น6ครั้ง แล้วก็มาเล่าให้ป้าฟัง ป้าก็ มองหน้าผม รับรองเลย ได้เมียโคราชไม่ต่ำกว่า3คน แล้วก็หัวเราะ เอ้าโอเค จากนั้นก็ไปกราบย่าโมนะฮะแล้วบอกว่า ถ้าประตูชัยชุมพลมีอาถรรพ์จริงอ่ะ ขอให้ลูกเจอเนื้อคู่เป็นคนโคราช เป็นหลานย่านะ เรากราบด้วยความเคารพ เหตุการณ์หลังจากนั้นที่เกิดขึ้นครับ ชีวิตของเราเนี่ย บางทีก็ถ่ายแบบบ้างบางทีก็ไปถ่ายหนังต่างจังหวัดบ้าง ผมไปถ่ายหนังที่ อีสานเนี่ยค่อนข้างเยอะ บางทีก็ไปถ่ายแถวเมืองกาญ เพราะว่าพวกเนี้ย เขาสนับสนุนการถ่ายหนังเรื่องการให้ใช้อาวุธปืนอะไรนั่นหน่วยงานราชการทหารเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาให้ยืม ปรากฏว่ารู้จักผู้หญิงโคราชนะฮะรู้จักกันแบบลึกซึ้งเลย เยอะครับเยอะ ได้เป็นหลานย่าโมนับไม่ถ้วนเลย เราจึงคิดว่าประตูชัยชุมพลนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆและหลังจากนั้น งานเราเข้ามาเยอะเราก็มีปัญญาที่จะซื้อรถนะฮะซื้อรถมือสองมาขับ เราก็ไป มีงานที่โคราช ค่อนข้างถี่2 เดือนไปครั้งเนี่ย นะครับ2 เดือนไปครั้ง และก็จะรู้จักน้องๆโคราชเนี่ย คนโคราชที่มีคนน่ารักนะ ผมบอกเลยว่าอาหารการกินอร่อยที่หลับที่นอนที่โรงแรมราคาถูกไม่แพง และผู้หญิงน้ำจิตน้ำใจดีมากๆเลยนะครับ คนโคราชเนี่ยได้ใจคนกรุงเทพคนเมืองนนท์ไปเต็มๆเลยโดยเฉพาะผม นะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ท่านอาจารย์คมไตรเวช เกี่ยวกับ อาถรรพ์ของประตูชัยชุมพลเนี่ย ในความเห็นของท่านอาจารย์คมไตรเวช จอมขมังเวทแห่งลุ่มน้ำท่าจีน จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย ท่านเชื่อเรื่องอาถรรพ์ประตูชัยชุมพลหรือ ประตูนครราชสีมาหรือเปล่า เดี๋ยวไปฟังความเห็นของท่านอาจารย์คมไตรเวชกันนะครับว่าท่านมีความเห็นแบบเรื่องนี้อย่างไรและอย่าลืมนะครับ หนังสือแม่นาค50 บาท พร้อมจะส่งถึงหน้าประตูบ้านท่านก่อนที่หนังสือจะวางตลาด ราคา40 บาท ผมขอค่าส่งแค่10 บาท ผมควักกระเป๋าอีก30 บาท นะครับเพื่อนๆผมควักกระเป๋าอีกเท่าไหร่20 บาทขอโทษตกเลขนะฮะเพื่อนๆช่วยผมอีก10 บาท แล้วก็ได้อ่านหนังสือแม่นาคแน่นอนครับ ยืนยันตรงกันนะครับ ยังไงหนังสือเล่มนี้อยู่บนแผงนะครับและในอนาคตนะครับเรามีจุดคือวางตามปั๊มน้ำมันใหญ่ๆ และร้านสะดวกซื้อ และ วัดสำคัญสำคัญของแต่ละจังหวัด หนังสือแม่นาคจะวาง เอาไปให้หลวงพ่อ โดยไม่คิดมูลค่าแม้แต่บาทเดียวนะครับ จำกัดเลยว่าหนังสือวัดเนี้ย วัดดังๆของจังหวัดเนี้ย ผมจะถวายให้กับหลวงพ่อ ไม่ต่ำกว่า100 เล่มนะครับยอมควักกระเป๋า เพื่ออะไรครับประชาสัมพันธ์ สถานที่ต่างๆที่มีความลี้ลับของ ในสยามประเทศ และรวมทั้ง วัตถุมงคล ของอาจารย์คารวาสของจริงท่านอาจารย์แขกมันตสยาม ท่านอาจารย์โคมไตรเวชหรือแม้แต่ท่านอาจารย์ต่อบ้านมนตรา และพิธีกรรมต่างๆของ หลวงพ่อสมชายหลวงพ่อแป๊ะเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีนะครับเพื่อนๆยังไงต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยช่วยกันบอกนะครับว่าเอ้ยถ้าหากขี้เกียจเดินไปร้านหนังสือร้านหนังสือจังหวัดท่านไม่มี โทรมาหาผมและ โอนเงินมา50 บาท ผมจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับในความเมตตา ขอบพระคุณอีกครั้งครับ ในโคราชหรือนครราชสีมาเนี่ยมีประตูชัยชุมพลนะอาจารย์
อ่า
เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าใครลอดประตูชัยชุมพลนะฮะ3 ครั้ง จะได้เมียเป็นคนโคราชนะครับ
อืม
ในความเห็นของผมเนี่ยตอนไปถ่ายหนังให้กับไฟสตาร์นะฮะหลายสิบปีมาแล้ว ผมก็ไม่เชื่อนะฮะ ก็ไปลอด3 ครั้ง ถามแม่ค้าแม่ค้าบอกโอ้ได้เมียคนโคราชแน่นอน เราก็ขำอะเพราะเราคิดว่ายังไงก็ไม่มามันไกลอาจารย์นะฮะแล้วเราแค่มอเตอร์ไซค์เก่าๆคันหนึ่งจะมาทำไมโคราช
อืม
ปรากฏว่าในชีวิตเนี่ยอาจารย์เจอแต่ผู้หญิงโคราชทั้งนั้นเลย
เอาก็ถ้ารอดถึง3 ครั้งแล้วมันก็แน่นอนแหละ
ฮะ
ถ้าสมัยโบราณนะเพราะความเชื่อนี้มีมาแต่โบราณ
ครับ อาจารย์ก็เคยได้ยินใช่ไหมฮะ
อ่าย้อนรอยถอยหลังไปสมมุติว่าสัก100 ปีเนี่ย
ครับ
จะไปโคราชเนี่ย คุณต้องเดินเท้าไปนะ
เดินเท้าอาจารย์
อ่า
ทำไมไม่มีรถเหรอ
เอา100 ปีจะเอารถที่ไหนมาล่ะ
สมัยนั้นมันไม่มีรถ
เออ แล้วต้องไปรอดถึง3 ครั้งนะ
<laughs> ครับ
ไปแต่ละทีเนี่ยไปรอดเสร็จกลับเลยหรือเปล่าล่ะ
ครับ ไม่ใช่ต้องค้างฮะอาจารย์
มันก็ต้องค้างไปอยู่ไปกินที่นั่นแหละแล้วไปตั้ง3 รอบไม่ได้เมียให้มันรู้ไปสิ
เออ
ทำไมเล่า
อาถรรพ์ประตู
<laughs>
<laughs> มันไม่ใช่แล้วอาจารย์มันนิสัยอะไร <laughs> มันนิสัยผมอะไรอย่างนั้น
ความเชื่อก็เรื่องธรรมดาเนาะไม่ว่าที่ไหนมันก็มีความเชื่อ
ครับ อืม ครับ
เหมือนเราเชื่อเรื่องลอดโบสถ์นี่แหละเนี่ยที่ทุกวันเนี่ยนะ
อ่าครับอาจารย์
ความเชื่อเรื่องลอดโบสถ์เพิ่งเป็นความเชื่อใหม่
ครับ
ไม่ใช่เรื่องโบราณนะ อยู่ไม่เกิน30 ปี
ครับ
นะเรื่องลอดโบสถ์ไม่เกิน30 ปี อันนี้เป็นความเชื่อที่ปลูกฝังกันขึ้นมาใหม่นะ เมื่อได้ทำแล้วมีความสุขใจสบายใจทำไปเถอะไม่ว่าอะไรหรอก ไม่ได้เสียหายอะไรหรอก
แล้วอีกอย่างหนึ่งความเชื่อนะฮะอาจารย์คนตายนะปั๊บเนี่ยจะต้องมีวิธีว่าต้องเอาดวงวิญญาณเชิญกลับมานะอาจารย์นะแต่ปกติเนี่ยมีพระรูปหนึ่งก็รู้จักกับผมเนี่ยลงหนังสือแม่นาคเนี่ย ถ้าถามว่ามีวิชาอาคมไหมท่านก็พูดตรงๆว่าท่านไม่มีวิชาอาคมอะแล้วท่านไปทำไมก็บอกเอาเขาจ้างกูอะ เออเท่าไหร่บอก500 บาท
อืม
ก็โอเค แล้วสุดท้ายวิญญาณกลับมาไหม ท่านก็บอกกูจะไปรู้เลยจะกลับมาหรือเปล่า ไอ้วิธีนำเชิญวิญญาณเนี่ยอาจารย์มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะอาจารย์นะ
คือสำหรับผู้ที่ไปตายต่างถิ่น
ครับ
ไปเสียชีวิตต่างถิ่นนะ โดยส่วนมากจะเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
ครับใช่ฮะ
เป็นความเชื่อแต่โบราณแล้วแหละแต่โบราณเขาไม่ได้ใช้พระสงฆ์ เขาใช้หมอพิธีกรรมใช้ฆราวาส
ใช้ เอออันนี้ผมเห็นด้วยอาจารย์
เขาไม่ได้ใช้พระสงฆ์หรอก
เห็นด้วยเห็นด้วย เห็นด้วย
ก็แค่ไปบอกกล่าวเชิญเฉยๆ
ครับ
มันไม่มีวิชาอาคมอะไรหรอก ไปบอกเขาเฉยๆชวนกลับบ้าน
ว่าให้กลับ
เชื่อกันว่า
อืม
นะเชื่อกันว่าการเสียชีวิตโดยกระทันหันเนี่ยวิญญาณไม่รู้ตัว
ครับ ตายแบบไม่รู้ตัว
เขาไม่รู้ตัวว่าเขาเสียแล้ว
อ๋อ
เขาก็ยังวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
ยังอยู่ตรงนั้น
ครับ
ทีนี้เราไปเชิญให้กลับเนี่ยเขาจะได้รู้ตัว
ว่าตายแล้ว
เพราะร่างไปแล้ว
ครับ
วิญญาณยังอยู่ตรงนี้ให้กลับบ้านซะมาอยู่ด้วยกันซะทีนี้
ครับ
มารับบุญรับทานนะแล้วก็ว่ากันไปนะ เป็นความเชื่อที่ทำมาแต่โบราณซึ่งพิธีศพ นะสมัยโบราณจริงพระสงฆ์ไม่ได้มาเกี่ยวเลยไม่ว่าเรื่องขั้นตอนใดทั้งสิ้น
ไม่เกี่ยวกับพระเลย
ตั้งแต่สิ้นลมจนกระทั่งเผาเสร็จอะไรเสร็จไม่เกี่ยวกับพระสงฆ์ เราเพิ่งดึงพระสงฆ์เข้ามาร่วมพิธีต่างๆวุ่นวายทุกพิธีเมื่อไม่นานมานี้ หลังร.4 ร.5มานี้เท่านั้นเอง
ไม่นาน
สมัยก่อนไม่มีหรอก
ครับ
สมัยก่อนเป็นพิธีกรรมของแต่ละชาติพันธุ์
อ๋อ
เขาก็จะมีหมอประจำพิธีของเขา
ครับ
นะในพิธีศพพิธีแต่งงาน
อ๋อ
พิธีขึ้นบ้านใหม่ไม่มีพระสงฆ์เลย
ครับ
นะ เขาเป็นพิธีกรรมทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกับศาสนา
อื ม เป็นพวกหมอที่มีวิชานะฮะฆราวาสนะ
ที่เอาพระสงฆ์เข้ามาพัวพันเนี่ยเดิมคือชนชั้นสูงเท่านั้น
ครับ
นะหนึ่งพระมหากษัตริย์เชื้อพระวงศ์
อ๋อ
สองขุนนาง
ครับ
สามคหบดีเศรษฐี
ครับ
ที่เอาพระสงฆ์เข้ามานะเวลาทำพิธีกรรมต่างๆทีนี้พอต่อมาสามัญชนทั้งหลายหรือไพร่อย่างพวกเราเนี่ยเห็นข้างบนเขาทำกันก็เอาบ้าง
อืม
ทุกวันนี้พระสงฆ์เลยมาแทรกอยู่ในทุกพิธีกรรม นี่แหละจริงๆแล้วใช่กิจสงฆ์ไหมไม่ใช่เลย
ครับ
ไม่ใช่กิจสงฆ์ แต่ทีนี้เมื่อ กระแสนิยมมันเป็นไปแบบนี้แล้ว นะ มันไปสวนกระแสไม่ได้หรอก
ใช่ครับอาจารย์เขาเชื่อกัน
จะทำบุญบ้านก็ต้องนิมนต์พระแต่งงานก็ต้องนิมนต์พระทุกอย่างต้องนิมนต์พระทั้งหมดแล้ว
อืม ครับ
นะเพราะเราเชื่อว่าเมื่อมีพระสงฆ์ได้มาเหยียบบ้านเราเนี่ยมันเป็นมงคล เราเชื่อตรงนี้เราก็เลยพากันปฏิบัติตามนะ
ครับ
ถามว่าเสียหายไหมมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะ
ครับ
ก็บอกแล้วผีพราหมณ์พุทธมันอยู่ด้วยกันน่ะ
ครับ
ก็ให้มันอยู่คู่กันไปอย่างนี้แหละ ไม่มีปัญหาอะไรเลย